โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้มาจัด AC แปดสิบ ใน Hyperbook นะครับผมเป็น Hyperbook เกี่ยวกับไฟมังกรอะไรไม่รู้นะบอกเลยว่าโคตรเท่นะ skin AC แปดสิบ ตัวนี้นี่ครับผมอ่านี่นะครับผมมันสามารถเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาวได้คล้ายๆชุดเพลิงพินาศเลยมันน่าจะเป็นพวกเดียวกันแนวเดียวกันนั่นแหละนะครับผมอ่ะในนี้มันก็จะมีท่านี้ด้วยนะบอกเลยว่าท่านี้เท่จริงนะครับผมสวยมากๆแล้วก็มี ice wall ด้วยนะครับผมในตู้นี้นะ ice wall เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็อ่าปล่อยไฟมาเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีระเบิดในตู้นะครับผมแล้วก็ skin กล่องศพหรือกระเป๋าวะกล่องศพนี่ครับผมอ่ะ นี่นะครับผม Hyperbook ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งไม่สามารถซื้อ Hyperbook ได้แล้วต้องซื้อของในนี้ถึงจะได้สมุด Hyperbook มาในครับผมทุกคนจะรู้กันนะครับผมก็มีกระเป๋าแล้วนะเพราะว่า ผมเนี่ยได้มาจากอันนี้กิจกรรมนี้นะก็จะเอาประมาณนี้ด้วยกันสำหรับกิจกรรมนี้นะผม โอเคเรามาดูกันอัตราการแลกเปลี่ยนกันดีกว่าซึ่ง เอ สิบ ศูนย์เนี่ยอัตราการแลกเปลี่ยนที่สามร้อยหกสิบเก้าโทเค็นบอกว่าโคตรเยอะนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆเว้ยนะผมไอวอยที่เก้าสิบเก้าท่าทางอยู่นี่ที่หกสิบเก้า กล่องสุดที่หกสิบเก้า ระเบิดที่หกสิบเก้านะครับผมซึ่งในคลิปนี้ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับผมนะเออผมก็จะพยายามให้ไม่มีเสียงรบกวนนะแต่ว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาทดลองใช้ปืนกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้กันนะว่าเป็นอะไรยังไงนะซึ่งอันนี้มันมีความพิเศษเลยก็คือ scope มันนั่นเองเป็นวงไฟแบบนี้โคตรเท่อะเออดู ผมลืมบอก stack มันเลยว่ะทุกคน ว่า stack มันอะไรวะผมก็ลืมผมก็ลืมดูอ่ะแต่ว่าดูมันมีเสียงยิงด้วยนะเสียงยิง มันเหมือนเสียงกระสุนไฟทุกคนเป็นเสียงลมเสียงไฟประมาณนี้ฟังดูดีๆนะ เห็นป่ะเห็นป่ะทุกคน เนี่ยเห็นป่ะโอ้โหยิงโคตรมันอ่ะ เห็นป่ะเออเนี่ยโอ้โห มันคือ ที่พีคๆเลยก็คือ scope มันอ่ะเป็นแบบนี้มันเท่นะทุกคนเดี๋ยวมาดู stack มันก่อนผมขอแยกดูก่อนผมก็ลืม stack คือ damage สองเจาะเกราะหนึ่งโอ้โหแรงจะจัดบอกเลยว่ายิงทีมีร่วง ยิงทีมีแตกนะครับผมซึ่งในคลิปนี้จะจัดในงบ สองพัน เพชรนะครับผม แต่ยังไงว่า <laughs> อะไรวะแต่ สองพัน เพชรยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละซึ่งผมมีทีเด็ดของผมก็คือ อันนี้นั่นเองนะครับอืมไหนวะไหนวะทีเด็ดทีเด็ดนี่นะครับผมอ๋อไม่ใช่ อันนี้นี่เออนี่ไง ผมเอาโทเค็น อ่าถังซานเนี่ยมาแลกเป็นโทเค็นกลางเว้ยผมมีหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดโทเค็นถังซานซึ่งสามารถแลกเป็นโทเค็นกลางได้หนึ่งอันก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดอันบอกเลยว่าโคตรคุ้มผมเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะครับเพราะว่าอ่าที่แรกผมจะเก็บว่าเอาโทเค็นเนี่ยนะมาสุ่มเป็นชุดเสี่ยวอูนะครับแต่ว่าชุดเสี่ยวอูเนี่ยมันมาแบบ แบบนี้นะครับบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ต้อง อ่าไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเก็บโทเค็นไว้ละก็คือสามารถแลกไปใช้อันอื่นได้เลยนะขออนุญาตแลกหมดเลยแล้วกันนะครับเก้าเก้า มา โอเค ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ผมมีทุนอยู่ก็คือโทเค็นนี้มีมีอยู่นะครับ ไหนวะ นี่เนี่ยมีอยู่ร้อยเก้าสิบเจ็ดอันนะครับ เพราะว่าเป็นใช้โทเค็นกลางในตู้นี้ โอเคสองพันเพชรน่าจะได้ ยังไงก็น่าจะได้ เพราะว่าผมมีร้อยเก้าสิบเจ็ดอันอยู่แล้วนะ แต่ว่าสองพันเพชรเพียวๆเนี่ยไม่ได้แน่นอน สองพันเพชรเพียวๆไม่ได้ ถ้าไม่ดวงดีได้ร้อยโทเค็นจริงๆนะ เออบอกเลยว่าถ้าไม่ดวงดีเนี่ยไม่ได้นะครับผม โอเค ไม่รอช้าสุ่มไปเลยสิบครั้งครับทุกคน ยังไงเอ่ย ออกเลยหรือเปล่า ถ้าออกร้อยโทเค็นเนี่ย คุ้มจัดๆผมได้เลยนะ ถ้าออกร้อยโทเค็นเนี่ยผมได้เลย แต่ว่ามันไม่ออกครับ มันยังไม่ออกในร้อยโทเค็นนะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ขอออกถ้าออกของในนี้น่าจะดีมากๆนะ ถึงปืนอาจจะออกทีหลังก็ได้ เอ้ย เดี๋ยว อุ้ยโหยเรียกว่า เรียกว่าจะออกอะไรดีๆ ตกใจหมดเลย โอเค เมื่อกี้ผมไม่เสียเพชรนะ ผมมีโทเค็นอ่าการ์ดอันนี้เนี่ยครบสิบอันก็เลยสามารถสุ่มได้สิบครั้งนะครับ เฮ้ย มาอีกแล้วว่ะ กล่องศพสวย สวยจัดจัด โอเค ตอนนี้ที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว มา ต่อครับทุกคน จังหวะนี้ต้องออกไอวอลหรือว่าระเบิดหรือว่าท่าทางแล้ววะ ยังไม่มาครับทุกคนร้อยโทเค็นต้องมาแล้ววะถ้าร้อยโทเค็นมาบอกเลยว่าได้เลย ได้เลยนะถ้าร้อยโทเค็นมาเนี่ย แต่มันจะมาไหม มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาว่ะทุกคน โอ้โห ไปเรื่อยๆครับทุกคน ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีสนุกยังไงผมต้องขอไปทุกคนจริงๆนะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอ้ ครั้งนี้ไม่ได้ ยังไงเอ่ย มาต่อ มาต่อ เฮ้ย มันออกจากหนึ่งโทเค็นวะ ตกจากหนึ่งโทเค็น เดี๋ยวเดี๋ยว มันอาจจะไม่พอก็ได้นะ ทุนผม เอ้ย มันพออยู่แล้วแหละ ยังไงก็ต้องได้ ยังไงก็ต้องได้ ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะว่าไงละ แต่ว่าขอออกของอย่างอื่นด้วยเถอะนะครับ โอ้โห งบสองพันเพชรผมเนี่ยได้ คือแบบ เฮ้ย ถ้าเอาจริงนะ สามพันห้าบวกบวกอะ ถึงจะได้ ถ้าดวงสวย สามพันห้าบวกบวกแน่นอนนะครับทุกคน อืม ผม ผมเดาเลย สามพันห้าบวกบวก ถึงจะได้ปืนตัวเนี้ย ถ้าดวงสวยนะครับทุกคน ถ้าดวงดีเนี่ย น่าจะได้ก่อนนะ ถ้าดวงดี แต่ว่าถ้าซวยเนี่ย อือหือ เยอะอยู่ เยอะแน่นอน ไม่ธรรมดา ดีนะที่ผมมีอันนี้อยู่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราสุ่มให้หมดเพชรเลยแล้วกันนะครับ เผื่อเราอาจจะได้ของอย่างอื่นด้วยนะครับผม ผมก็อยากได้ของอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นท่าทางนี่ครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็สามารถสุ่มได้แล้วล่ะนะครับผม ผมได้แล้วนะ โอเค เพราะว่าโทเค็นเนี่ยมันสามารถเก็บใช้ได้หลายตู้นะ เพราะว่าไม่เป็นไรสุ่มไปเถอะนะครับทุกคน ยังไงเอ่ย โหไม่มาว่ะ แล้วโทเค็นไม่ออกเลยเหรอ ดวงมันซวยวะเนี่ย ซวยว่ะ แล้วโทเค็นไม่มาเดี๋ยวสุ่ม หนึ่งครั้งละกัน ไม่มาทุกคนโอเคผมได้ประมาณนี้ผมได้มาประมาณนี้แลกปืนเลยละกันนะครับทุกคน มา โคตรเท่อะเนี่ยมาจากใคร โอ้โห เท่จริงๆ สวยจัดจัดสำหรับปืนนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วครับทุกคน โคตรเท่ใส่เลยละกันเหลือห้าสิบเจ็ดโทเค็น แลกอะไรได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวผมขอญาตหาโทเค็นก่อนเพื่ออาจจะแลกท่าได้อาจจะได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ว่าจะแลกท่าแต่ไม่ได้ท่าเลย โคตรดี เอ้ยสุ่มหนึ่งครั้งได้อะทุกคนโคตรดี มาจะจัดว่ะเฮ้ย ตอนนี้ดวงกำลังมาหรือเปล่า ดวงกำลังมาหรือเปล่า ดวงกำลังมาหรือเปล่า ยังไงเอ่ย ออกไหมครั้งนี้ดวงมาปะ ไม่มาแต่ไม่เป็นไรได้ท่ามาถือว่าคุ้มมากๆส่วนไอ้วอลกับระเบิดเนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดทีหลังแล้วกันเพราะว่าเหลือเวลาวันอีกตั้งสิบสองวันนะครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ปืนมาได้ท่ามาได้กล่องศพมาในแค่ผมบอกได้ว่าโคตรดีนะครับ สองพัน เพชรผมแต่ว่า สองพัน เพชรผมผมมีทุน แลกอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดโทเค็นเลยนะถ้าอยากจะได้ปืนนี้จริงๆแบบดวงสวย สามพันห้าร้อย บวกๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ